สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ลิณธิภรณ์ไล่ธนกรศึกษานโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลก่อนวิจารณ์ไม่สร้างสรรค์ เย้ยพลังประชารัฐพรรคเก่าหาเสียงปี 2562 ไม่ทำยังกล้าสอนคนอื่น วันที่ 16 เมษายน 2566 นางสาวลิณธิภรณ์ วริณวัชรโรจน์รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยรักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทยและผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวกรณีที่นายธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติตั้งข้อสงสัยที่มาของเงินในการดำเนินนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทพร้อมกล่าวพาดพิงว่า นายเศรษฐา ทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยว่าเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้นประชาชนจะพ้นความยากจนโดยไม่ต้องพึ่งพาบัตรคนจนเป็นการพูดในจินตนาการว่าก่อนที่นายธนกรจะวิพากษ์วิจารณ์ควรศึกษาหาข้อมูลให้ครบถ้วนรอบคอบหากฟังไม่ได้ศัพท์อาจจะสร้างความสับสนให้กับสังคมได้แนวคิดของพรรครวมไทยสร้างชาติหาเสียงนโยบายบัตรคนจน plus 1,000 บาทเป็นการแจกสงเคราะห์เฉพาะคนที่มีรายได้น้อยซึ่งมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับแนวคิดการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของพรรคเพื่อไทย ด้วยหลากหลายนโยบายโดยนโยบายที่ประชาชนให้การตอบรับเป็นอย่างดี อย่างกระเป๋าเงินดิจิทัล 10,000 บาทสำหรับคนไทยอายุ 16 ปีขึ้นไป จับจ่ายกับร้านค้าชุมชนในรัศมีจากที่อยู่ตามบัตรประชาชนไม่เกิน 4 กิโลเมตรในระยะเวลา 6 เดือนเป็นนโยบายที่มีพลังกระตุกเศรษฐกิจที่ตกต่ำให้โงหัวขึ้นผ่านการกระจายรายได้ไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศรายได้จะเกิดขึ้นในท้องถิ่นและเกิดการหมุนรอบของเศรษฐกิจ นางสาวลิณธิภรณ์กล่าวต่อว่าและเมื่อประกอบรวมเข้ากับนโยบายอื่นๆที่จะเกิดขึ้นภายใน 4 ปีทั้งการปรับฐานเงินเดือนขั้นต่ำผู้จบปริญญาตรีมาอยู่ที่ 25,000 บาทค่าแรงขั้นต่ำปรับขึ้นมาอยู่ที่ 600 บาทต่อวันรายได้เกษตรกรที่จะปรับขึ้น 3 เท่าภายใน 4 ปี เติมเงินให้ครอบครัวที่มีรายได้ไม่ถึง 20,000 บาท ปรับราคาแก๊สค่าพลังงานลดลงทันทีการพักหนี้เกษตรกร 3 ปีและ 1 ครอบครัว 1 ซอฟต์พาวเวอร์จะช่วยทำให้เศรษฐกิจเติบโตได้ ซึ่งพรรคเพื่อไทยมีปรัชญาและแนวคิดที่แตกต่างการแจกทีละเล็กละน้อยจึงเป็นเหมือนการหยอดน้ำข้าวต้มไม่มีพลังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจที่อาการทรุดหนักได้เพียงพอพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นทำได้จริงทำมาแล้วและพร้อมทำอีก นางสาวลิณธิภรณ์กล่าวอีกว่า ส่วนข้อสงสัยของนายธนกรถึงแหล่งที่มาของงบประมาณในนโยบายดังกล่าวนั้นไม่ใช่เรื่องอยู่ในจินตนาการอย่างที่นายธนกรกล่าวอ้างและด้อยค่าเพราะพรรคเพื่อไทยได้นำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับนโยบายต่างๆต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้ว ซึ่งมีการระบุที่มาของงบประมาณที่ใช้จ่ายในนโยบายอย่างชัดเจนตามกฎหมายรวมทั้งการเติบโตทางเศรษฐกิจภายใต้รัฐบาลเพื่อไทยที่จะเข้ามาฟื้น GDP ให้เติบโตเฉลี่ย 5% ต่อปีรวมทั้งการจัดเก็บรายได้รัฐที่มากขึ้นและการจัดสรรงบประมาณที่ไม่จำเป็นเร่งด่วนออกไป ทั้งหมดพรรคและตัวแทนของพรรคได้ชี้แจงข้อซักถามของสังคมมาโดยตลอดและพร้อมให้ข้อมูลเพิ่มทุกเมื่อที่มีโอกาสแต่นายธนกรไม่ฟังเอง นายธนกรเคยอยู่พรรคพลังประชารัฐและตอนนี้ย้ายมาสังกัดพรรคใหม่ก่อนจะซักถามหรือต่อว่านโยบายของพรรคอื่นควรต้องถามตัวเองก่อนว่า นโยบายที่หาเสียงไว้ในปี 2562 ทำได้บ้างหรือไม่ ทั้งการปรับขึ้นเงินเดือนปริญญาตรีขั้นต่ำ 20,000 บาทค่าแรงขั้นต่ำจะเพิ่มขึ้นเป็น 425 บาทโครงการมารดาประชารัฐ หรือลดภาษีบุคคลธรรมดา 10% การย้ายมาตั้งพรรคใหม่แต่นโยบายของพรรคเก่ายังไม่ได้ทำ ไม่รับผิดชอบต่อคำพูดตัวเองและยังวิพากษ์พรรคอื่นโดยไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นการทำการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์หรือไม่ พรรคเพื่อไทยมีความตั้งใจจริงที่จะนำพาพี่น้องประชาชนออกจากความทุกข์ยากแม้ขณะนี้จะมีข้อซักถามมากมายไม่ว่าใครจะพูดอย่างไร แต่เมื่อถามประชาชนพี่น้องประชาชนอยากได้นโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลเพราะโดนใจแก้ปัญหาได้ตรงจุดพี่น้องประชาชนสนับสนุนนางสาวลิณธิภรณ์กล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ